สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้คุณป้าสายเปรี้ยว จะมาพามาเที่ยวนะคะ เราสาวสตอสตอสตอสตรอเบอรี่นะคะ เราจะมาเก็บสตรอเบอรี่กันค่ะ ไปดูกันนะคะ พูดแล้วน้ำลายไหลนะคะ กินสตรอเบอรี่ที่สวนสดๆค่ะ ไปกันจ้าไปกัน สวนสตรอเบอรี่นะคะ เราก็จะมาเก็บสตรอเบอรี่กันค่ะ สีสันนะคะ ช่วงนี้นักท่องเที่ยวไม่ค่อยมี สตรอเบอรี่ก็จะสุกเยอะนะคะ เป็นโอกาสของนางค่ะ มาเลย โอ้โหนี่ดอกยังออกดอกอยู่นะคะ ลูกเล็กๆแซมเต็มเลย แต่ลูกนี้ใหญ่มาก เดี๋ยวไปตัดเอาลูกเล็กเขานะ จุ๊บ ลูกใหญ่มาก ดูสิ โอ้โห ลูกใหญ่มาก กินกัน ลูกใหญ่ไหม อือหือ น้ำฉ่ำมากเลย อือหือ อร่อยมาก โอ้โห นี่ดอกยังออกดอกอยู่นะคะ ลูกเล็กๆแซมเต็มเลย แต่ลูกนี้ใหญ่มาก เดี๋ยวไปตัดเอาลูกเล็กเขานะ เยอะมากค่ะ กินได้นะคะ กินได้ ตัดไปกินไปนะคะ ตัดไปกินไป ไปไปก่อน ลูกแดงๆแบบนี้อร่อยค่ะ หวาน หวานหวาน เนี่ย ลูกเท่านี้กำลังหวานเลยค่ะ เดี๋ยวชิมให้ดูนะคะ เดี๋ยวชิมอีก ชิมอีก อืม หวาน อร่อย เยอะมากค่ะ กินได้นะคะ กินได้ ตัดไปกินไปนะคะ ตัดไปกินไป ไปไปก่อน เยอะมากค่ะ กินได้นะคะ กินได้ ตัดไปกินไปนะคะ ตัดไปกินไป ไปไปก่อน ลูกแดงๆแบบนี้อร่อยค่ะ หวาน หวานหวาน เนี่ย ลูกเท่านี้กำลังหวานเลยค่ะ เดี๋ยวชิมให้ดูนะคะ เดี๋ยวชิมอีก ชิมอีก อืม หวาน อร่อย ดูสิ สวยทั้งคู่เลย โอ้โห ลูกนี้ก็สวย ลูกนี้ก็สวยอุ๊ย ลูกนี้ก็สวยนะนะนะ ลูกนี้ก็สวย ดูแดงฉ่ำ อือหือ เก็บได้แล้วก็มาชั่งกิโล ขีดละสี่สิบค่ะ ขีดละสี่สิบ